Make Account Easy แม่บทสำหรับงานที่ให้ความเชื่อมั่น Ep2 นะคะ คลิปนี้ประมาณ สิบห้า นาที ก็จะกล่าวถึงตัวเงื่อนไขนะคะสำหรับงานที่ให้ความเชื่อมั่น และองค์ประกอบสำหรับงานที่ให้ความเชื่อมั่นค่ะ อาจารย์แก้วใสจะทำให้มาตรฐานการสอบบัญชีเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ อี พี แรกนะคะ เรายังจำกันได้อยู่ไหมเรื่องขอบเขตของแม่บทนะคะ ทวนนิดนึงก็คือแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกเป็นเรื่องของการตรวจสอบ หรือเรื่องของการสอบทาน ถูกไหม ส่วนที่สองเป็นเรื่องของอะไรคะ งานที่ให้ความเชื่อมั่นอื่นนะ แล้วส่วนที่สามจะเกี่ยวเนื่องกับงานบริการที่เกี่ยวเนื่องนะคะ ใน อี พี นี้นะคงจะสั้นๆนะอาจารย์จะพูดให้กระชับนะคะ เอ่อ เป็นส่วนของเงื่อนไขเบื้องต้นก่อนการรับงานให้ความเชื่อมั่น แล้วก็ส่วนที่สี่ในเรื่องขององค์ประกอบของงานที่ให้ความเชื่อมั่นนะ ถ้าเกิดว่าใครจะดูตัวมาตรฐานการสอบบัญชีนะคะ จะเป็น เอ่อ หน้าหก ตั้งแต่เลข ยี่สิบสอง ก็คืออาจารย์จะเรียกว่าย่อหน้าเนาะ ย่อหน้าที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ จะมีการพูดถึงตัวบทบาทแล้วก็ความรับผิดชอบนะคะ ส่วนที่สาม เงื่อนไขเบื้องต้นก่อนการรับงานให้ความเชื่อมั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมาตรฐานหน้า หก ในย่อหน้า ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ จะกล่าวถึงตัวบทบาทและความรับผิดชอบนะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักนะคะ ความรับผิดชอบมาดูว่าใครเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นนั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นเรื่องของตัวงบการเงิน คนรับผิดชอบก็จะเป็นใครคะ เป็นผู้บริหารของกิจการนะ เรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นก็จะเป็นงบการเงินแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของการวัดผลประเมินผลจัดทำตัวเรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นนั้นๆตามเกณฑ์นะ ซึ่งเอ่อก็จะมีผู้วัดผลแล้วก็ผู้ประเมินผลนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของงบการเงินผู้วัดผลแล้วก็ผู้ประเมินผลจะเป็นใครคะ เป็นนักบัญชีถูกปะเสร็จนักบัญชีก็จะจัดทำงบการเงินตามเกณฑ์ เกณฑ์ที่นักบัญชีใช้เรียกว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ มาตรฐานการรายงานทางการเงิน ซึ่งของประเทศไทยนะคะ ในอดีตเรียกมาตรฐานการบัญชีนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นมาตรฐานการรายงานทางการเงิน อันนี้เราก็ดัดแปลงมาจากของ International Standard นะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้เกณฑ์ตัวนี้ในการจัดทำข้อมูลที่ให้ความเชื่อมั่นขึ้นมานะ ซึ่งข้อมูลที่ให้ความเชื่อมั่นถ้าเป็นเรื่องของการตรวจสอบงบการเงินก็คืองบการเงินนั่นแหละนะคะ เสร็จจะทำยังไงล่ะนะ เราทำออกมากิจการทำออกมา เอ่อ นักบัญชีทำออกมาแล้ว ผู้ใช้ข้อมูลจะเชื่อมั่นได้อย่างไร ก็จะมีผู้ว่าจ้างงานนะคะ มีข้อตกลงในการรับงาน มีขอบเขตบทบาท แล้วก็ความรับผิดชอบ ซึ่งก็จะมาจ้างผู้ประกอบวิชาชีพนะ ในที่นี้นะคะ กรอบรูปนี้อยู่ในภาคผนวกของตัวแม่บท ซึ่งมันครอบคลุมถึงงานทั้งสาม สามประเภทที่กล่าวในขอบเขตข้างต้นนะคะ ไม่ได้กล่าวถึงเฉพาะ งานสอบบัญชีอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกรณีของงบการเงิน แล้วก็เป็นงานของผู้สอบบัญชีนะ ผู้ว่าจ้างงานในที่นี้ก็จะเป็นกิจการถูกไหมคะ มีการจัดทำข้อตกลงในการรับงาน ดังนั้นผู้ประกอบวิชาชีพในที่นี้ก็จะเป็น ถูกค่ะ ผู้สอบบัญชีอืมดังนั้นผู้สอบบัญชีก็ตรวจสอบงบการเงินถูกไหมคะ แล้ว จัดทำรายงานที่ให้ความเชื่อมั่นออกมานะ ซึ่งตัวรายงานที่ให้ความเชื่อมั่น ถ้าเกี่ยวข้องกับงบการเงินเราเรียกว่า รายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนั่นเองนะคะ แล้วก็นำเสนอให้กับใครคะ ให้กับผู้ใช้ข้อมูล ซึ่งเจ้าตัวผู้ใช้ข้อมูล ถ้าเกิดว่าเป็นรายงานของผู้สอบบัญชี ผู้ใช้ข้อมูลเป็นใครคะ นึกภาพรายงานของผู้สอบบัญชีเสนอต่อหลักๆนะคะ ก็คือผู้ถือหุ้นของกิจการนั้นๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวรายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตยังใช้กับบุคคลภายนอกได้อีกนะคะ ก็ผู้ใช้ข้อมูลก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นบุคคลหรือว่ากลุ่ม หรือว่าจะเป็นออองค์กรเป็นกิจการก็ได้นะคะ ใครก็ตามแต่ที่ใช้ประโยชน์ประโยชน์จากงบการเงินนั้นๆ ก็ตรงนี้ที่มาคือแม่บทสำหรับงานให้ความเชื่อมั่นนะคะ สามารถไปหลอกจากตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ที่ดูจะผ่าน YouTube นะคะ อาจารย์จะตัด ชาร์ตสองอันนี้มาให้นะ แล้วก็จะ โพสต์แนบอยู่ใน Facebook นะคะ ก็ติดตามกันได้ ตรงนี้คือสิ่งซึ่งอาจารย์พูดไปแล้ว งานการสอบบัญชีหรืองานการตรวจสอบงบการเงินถูกไหมตะกี้ที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ ประกอบไปด้วย ผู้รับผิดชอบคือผู้บริหารนะ ต้องรับผิดชอบต่ออะไรคะ เรื่องก็คือผลการดำเนินงานและฐานะการเงินในอดีต ถูกปะคนที่รับผิดชอบประเมินผลวัดผลก็คือนักบัญชีเป็นคนจัดทำวัดแล้วก็ประเมินผลโดยใช้เกณฑ์นะคะ มาตรฐานการรายงานทางการเงิน ซึ่งก็จะจัดทำงบการเงินออกมา แล้วก็กิจการก็จะ อ่ะว่าจ้างนะคะ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตมาทำหน้าที่ตรวจสอบงบการเงิน ซึ่งจะทำหน้าที่ออกอะไรคะ รายงานของผู้สอบบัญชีนำเสนอต่อผู้ใช้งบ โอเคนะ อันนี้เราทวนรอบที่สองละ อันนี้เรามาดูทุกงานนะคะ ทุกงานจะต้องมีอย่างน้อย สาม กลุ่มหลักที่เกี่ยวข้องนะแม่บทได้กล่าวไว้นะคะ ทุกงานมีอย่างน้อย สาม กลุ่มหลัก หนึ่ง ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต่อเรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นนั้นๆนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะ เช่นเมื่อกี้ฐานะการเงินและผลการดำเนินงาน มีอะไรอีก มีผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ ตัวผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยอาจจะหมายถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ปฏิบัติงาน โดยใช้ทักษะแล้วก็เทคนิคนะคะ ในการตรวจงานที่ให้ความเชื่อมั่นนะ เพื่อให้ได้มาซึ่งหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ หลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอคำนี้สำคัญนะคะ แทรกอยู่ในทุกมาตรฐานการสอบบัญชีนะ เราจำให้ขึ้นใจเขามีการเปลี่ยนเมื่อก่อนมันใช้หลักฐานที่เพียงพอและเหมาะสม แต่ต่อมานะคะคำนี้ก็มีการถกกันในชุดมาตรฐานสอบบัญชีมากพอสมควรนะ ท้ายที่สุดก็เลยแปลตรงตัวค่ะ เป็นหลักฐานที่เหมาะสมนะ ต้องเป็นหลักฐานที่เหมาะสม แล้วต้องมีเพียงพอ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ พูดตามอาจารย์ค่ะ หลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ เพื่อให้ได้ข้อสรุปนะในการจัดทำรายงานให้ความเชื่อมั่นได้นะคะ ส่วนกลุ่มที่สามคือผู้ใช้ข้อมูล ก็เช่นกันอาจจะเป็นบุคคล เป็นองค์กร หรือเป็นกลุ่มบุคคลก็ได้ เพื่อใช้รายงานนั้นๆนะคะ ในการตัดสินใจ แล้วก็ใช้เรื่องหรือรายงานนั้นๆในการตัดสินใจ เพิ่มเติมอาจจะมีเรื่องของผู้วัดผลหรือผู้ประเมินผล ซึ่งใช้เกณฑ์วัดผลหรือประเมินผล ซึ่งตัวผู้วัดผลหรือประเมินผลเนี่ยมันมีได้ทั้งภายในและภายนอก อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นของภายนอก มันมีเรื่องบางเรื่องซึ่งมันเกินเขาเรียกเกินความรู้ความสามารถของผู้สอบบัญชีนะคะ เช่นในเรื่องของผลการคำนวณผลประโยชน์ของพนักงาน ทุกคนคงทราบดี การคำนวณผลประโยชน์ของพนักงานเนี่ยจะใช้นักคณิตศาสตร์ประกันภัย และเขาก็จะมีการออกรายเอ่อ report ออกมาถูกไหมคะ ผู้สอบบัญชีก็เอาตัวนั้นมาใช้ประกอบการ อ่า ประกอบประกอบการตรวจสอบนะคะ ในการบันทึกบัญชีเรื่องของผลประโยชน์ของพนักงานนะ แล้วก็นอกจากนี้จะมีผู้ว่าจ้างงานที่ตกลง เอ่อสำหรับการรับงานในบางครั้ง ถ้าเป็นงานตรวจสอบผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบกับผู้ว่าจ้างนะคะ หลักๆก็คือผู้บริหารกับกิจการนั่นแหละ แต่บางทีเนี่ยนะตามวัตถุประสงค์งานที่ตกลงกันหรือบริการเกี่ยวเนื่องอื่นเนี่ยนะคะ บางทีผู้ว่าจ้างกับผู้มีหน้าที่รับผิดชอบมันเป็นคนละคนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ตอนที่สมัยอาจารย์อยู่ พี ดับเบิลยู ซี นะ ช่วงยุควิกฤตเศรษฐกิจเนาะ ก็จะมีบริษัทต่างชาติสนใจเข้ามาซื้อตัวกิจการในเมืองไทยนะคะ เยอะเลย ฉะนั้นเนี่ยในการซื้อกิจการ Merger Acquisition เนี่ยเขาก็จะจ้างเอ่ออย่างเช่น พี ดับเบิลยู ซี ตอนนั้นอยู่ พี ดับเบิลยู ซี นะคะ มาทำการประเมินโดยเฉพาะการ valuation asset อ่าเพื่อจะดูว่าเนื่องจากเขาก็รู้แหละว่างบการเงินมันผ่านการตกแต่งอะไรมาก็ตามแต่ เขาก็จ้างเราไปสำรวจ นะสำรวจจริงๆจังๆเลยว่าตัว valuation asset เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ เคสเนี้ยก็จะมีผู้ว่าจ้างซึ่งเป็นผู้สนใจจะซื้อกิจการเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ผู้ประกอบวิชาชีพก็ทำไมคะทำงานตามที่ตกลงนะในเรื่องของการรับงาน อันนี้เรามาดูลักษณะนะคะในเรื่องของการที่ให้ความเชื่อมั่นมีลักษณะครบทุกข้อนะจะต้องมีลักษณะครบทุกข้อหกข้อดังนี้นะเวลาอาจารย์สอนนะคะ เอ่อถ้าจะให้เขาเรียกว่าเข้าใจหรือจำได้อยากให้เปล่งเสียงแล้วแล้วก็พูดตามนะคะมีอะไรบ้างหนึ่ง หนึ่งคือเรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นมีความเหมาะสม อ่ะลักษณะหลักต้องมีเรื่องก่อนจะให้ความเชื่อมั่นมีเรื่องอะไรล่ะเรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นนั้นจะต้องมีความเหมาะสม นะเกณฑ์ที่ผู้ประกอบวิชาชีพใช้ขีดจะต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ของงานนะคะแล้วพร้อมที่จะเปิดเผยต่อผู้ใช้ข้อมูลตามที่กำหนดไว้ด้วยนะแล้วก็ผู้ใช้ข้อมูลนั้นสามารถเข้าถึงเกณฑ์ที่ผู้ประกอบวิชาชีพใช้ในการจัดทำข้อมูลแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นได้ในส่วนของมาตรฐานการรายงานการเงินถ้าผู้ใช้ข้อมูลอยากดูดูได้ไหมคะดูได้ก็มีในเว็บไซต์สภาวิชาชีพแบบนี้ไงนะนอกจากนี้นะคะผู้ประกอบวิชาชีพต้องสามารถได้มาซึ่งหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอที่จะสนับสนุนข้อสรุปของผู้ประกอบวิชาชีพนะคะในเรื่องที่ห้าตัวข้อสรุปนั้นเองจะต้องอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมและควรมีรายงานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะสุดท้ายผู้ประกอบวิชาชีพจะต้องปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของ ความเชื่อมั่นนั้นๆนะ อ่ะสรุปเร็วๆลักษณะครบทุกข้อนึกเลยค่ะข้อหนึ่ง เรื่อง เหมาะสมเกณฑ์เหมาะสมผู้ใช้ข้อมูล เข้าถึงเกณฑ์ได้ ผู้ประกอบวิชาชีพได้มาซึ่ง หลักฐานอย่างเพียงพอหลักฐานที่เหมาะสมและเพียงพอนะหลักฐานที่เหมาะสมและเพียงพอข้อสรุปรูปแบบที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ผู้ประกอบวิชาชีพก็บรรลุวัตถุประสงค์ของงานนั้นได้ ส่วนที่สี่องค์ประกอบของงานที่ให้ความเชื่อมั่นนะคะงานที่ให้ความเชื่อมั่นมีองค์ประกอบอยู่ห้าส่วนซึ่งจริงๆเนี่ยมันล้อกับลักษณะทุกข้อในส่วนที่สามนะก็บอกว่าตัวองค์ประกอบเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์ของผู้เกี่ยวข้องสามฝ่ายล้อกันหลับตานึกภาพมันจะต้องเป็นอะไรคะ ผู้ประกอบวิชาชีพผู้มีหน้าที่รับผิดชอบและผู้ใช้ข้อมูลน่าสามประสานนะคะนอกจากนี้มีอะไรอีกเรื่องค่ะเรื่องที่ให้ความเชื่อมั่นที่เหมาะสม เกณฑ์ที่เหมาะสม ซึ่งเกณฑ์เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดในการประเมินที่มีลักษณะเกี่ยวข้อง ครบถ้วน น่าเชื่อถือ เป็นกลาง เข้าใจได้นะคะ ลักษณะตรงนี้มันเป็นลักษณะซึ่งเกิดขึ้นอยู่เนืองๆนะในแต่ละมาตรฐานนะ ก็ให้จำไว้เป็น wording นะคะในการเขียนนะ ก็คือลักษณะเกี่ยวข้องกับความครบถ้วน น่าเชื่อถือ เป็นกลาง เข้าใจได้นะคะ นอกจากนี้องค์ประกอบควรจะต้องมีหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ อาจารย์ใช้ศัพท์แปลเองนะคะ เอ อี เอ เอ นะ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับงานตรวจสอบก็จะเป็น audit evidence นะคะ เป็นหลักฐานการตรวจสอบนะ A appropriate นะคะ A ตัวคือ accuracy นะคะ เอ่อ ความเพียงพอ accurate นะ ความ เอ่อ อย่างเพียงพอ ห้า ก็จะเป็นรายงานที่ให้ความเชื่อมั่นอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นในมาตรฐานนะคะ มันก็จะกล่าวถึงในรายละเอียดพวกนี้ เราก็จำแค่ keyword อ้อ องค์ประกอบงานเชื่อมั่น หลักๆหนึ่ง ความสัมพันธ์สามฝ่าย สอง เรื่องเหมาะสม สาม เกณฑ์ที่เหมาะสม สี่ ตอบเลยค่ะ หลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ และ ห้า นะคะ เป็นรายงานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็ในส่วน Ep สอง นะคะ เราก็จบแต่เพียงเท่านี้ ซึ่ง Ep สาม จะเป็นอะไรที่เป็นส่วนสุดท้ายของของแม่บทนะ อาจารย์จะมาพูด brief ให้เห็นภาพนะคะ เรื่องความเสี่ยง แล้วก็พวกคุณเนี่ยจะเข้าใจเลยว่า อ๋อ ความเสี่ยงจริงๆเนี่ยมันมีอยู่แก่นอยู่แค่ตรงนั้นเอง แล้วมันจะไปทำให้อ่านตัวมาตรฐานการสอบบัญชี เฉพาะในหมวด สี่ร้อย ที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับติวสอบ CPA วิชาสอบบัญชีหนึ่ง แล้วก็วิชาสอบบัญชีสอง นะคะ ก็เปิดรับสมัครอยู่ สนใจติดต่อ ไลน์ at make account easy คลิปต่อไปจะพบกับแม่บทการให้ความเชื่อมั่น episode สาม นะคะ ซึ่งเป็น episode สุดท้ายแล้วนะคะ อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับตัวแม่บทค่ะ